ฟังแล้วอึ้งดีเจดาด้าได้ยินมาว่าสามีไอซ์มาจากตระกูลใหญ่ระดับท็อป 5 ฝรั่งเศส ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับประเด็นของว่าที่คุณแม่อย่างไอซ์อภิษฎาที่กำลังตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนกว่ากับสามีนักธุรกิจชาวฝรั่งเศส แต่อยู่ๆกลับถูกแอคเคาท์ปริศนาโผล่มาคอมเมนต์ใต้ภาพของสาวไอซ์และคนรอบตัวทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยว่า I share the same husband with ไอซ์อภิษฎาแปลว่าฉันมีสามีคนเดียวกับไอซ์และผัวไอซ์ก็เหมือนผัวฉันเหมือนกันล่าสุดดีเจดาด้าเปิดเผยผ่านทางรายการแฉว่าจากการตามสืบจากในคอมเมนต์ชาวเน็ตถ้าหากเป็นเรื่องจริงจะหมายความว่าสามีของไอซ์รวยมากระดับอภิมหาเศรษฐีไม่ท็อป 5 ก็ท็อป 10 ของฝรั่งเศสเลยทีเดียวเพราะนามสกุลของผู้ชายเป็นนามสกุลของตระกูลใหญ่ของฝรั่งเศสถ้าหากสามีไอซ์เป็นคนในตระกูลนี้จริงก็รวยมากๆว่ากันว่าผู้ชายคนนี้ซื้อผลงานศิลปะทีเดียวจ่ายเป็นเงินราวๆ500 ล้านบาทเลยทีเดียวหากเพื่อนชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ